ชีวิตคนเราก็เหมือนกับการขึ้นบรรไดครับ มันอาจจะต้องมีล้มบ้าง ผิดพลาดบ้าง แต่ในเวลาที่เรากำลังขึ้นไปสู่ที่ที่สูงขึ้น โอกาสที่ใหญ่ขึ้น การทำงานที่หนักหนาเหน็ดเหนื่อยที่มากขึ้น แน่นอนครับ คุณอาจจะต้องพบกับความผิดพลาด ผิดหวัง ไม่สมหวัง ไม่เป็นไปอย่างใจ บางครั้งก็ใกล้จะถึงความสำเร็จแล้วอีกนิดเดียว แต่สุดท้ายมันก็พลาดอีก ซ้ำแล้ว ซ้ำเล่า แต่มันก็ไม่ได้ทำให้คุณรู้สึกว่าจะหยุดพยายาม ถึงแม้ว่ามันจะหนักหนา และมันจะเหนื่อยมากๆ แต่การที่พยายามแล้วพยายามอีก ล้มแต่ละครั้งก็เหนื่อย พยายามขึ้นกลับไปก็กลับมาที่เดิม มันอาจจะเป็นช่วงจังหวะที่ไม่ดีของคุณ แต่บางครั้งมันก็เกือบที่จะสำเร็จแล้วจริงๆแหละ แต่ท้ายสุดแล้วพอมันเฟล ใจมันก็ drop ลงไป เพราะฉะนั้นกำลังใจเป็นสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากครับ ที่มันจะพาคุณกลับมาได้หรือเปล่า จะพาคุณดำดิ่ง หรือจะพาคุณเปลี่ยนชีวิตของคุณ เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญคือการที่ยังคงทำมันต่อไป ในสิ่งที่คุณยังเชื่อ และคุณยังมี passion กับมัน สุดท้ายแล้วนั้นมันจะพาคุณไปสู่ความสำเร็จในท้ายที่สุด